อาจารย์ถือนะเอาจัดการป้าตา จัดการป้าตาหนึ่งสองสาม เอาปาสิหนึ่งสอง ปาสิเอาหนึ่งสองสาม ปาสิปาปาปา ปาสิ
ชาติ
เอา
นี้จะโดนป้าไหมลูก
จับลูกบอลปาใส่ป้าตาหนึ่งสองสาม เอาปาใหม่ปาใหม่เอาจับปาใส่ป้าตา
เออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นี่แน่
ปาสิปาสิปาสิ
นี่แน่
มือเหนียวหนึบเลยเว้ยไม่ยอมปาปา
ปามาปามา
ใส่ป้าตานี่ปาแบบแม่อย่างงี้อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองสิอ่ะหนึ่งสองสามฮึบ หนึ่งสองสามฮึบ ฮะ ปลาไม่ไปอะลูกฮะทำไมไม่ปาไปล่ะ
ไหนปามาปามา
ลูกปลาไปสิปลาแบบแม่อย่างเงี้ยเนี่ยฮึบเนี่ยไหนปลาสิ
ปามาหาป้าสิ
ปลาได้ไหมหนูปลาที่ลูก อ่ะหนูปลาที่ อย่างเงี้ยแหละใช่ใช่เอาปลาที่ปลา